อัลฮัมดุลิลลาห์ นะห์มะดุฮุวะนัสตะอีนุฮุวะนัสตัฆฟิรุฮ์ วะนะอูซุบิลลาฮิมินชุรูริอันฟุซินา วะมินซัยยิอาติอามาลินา มะยะฮดิฮิลลาห์ ฟะลามุฎิลละละฮ์ วะมายุฎลิลฟะลาฮาดิยะละฮ์ อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮุลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์ อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิ วะศอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมันกะซีรออัมมาบะดุ ฟะยาอัยยูฮันนาส อูซีกุมวะอียายบิตักวัลลอฮ์ วะตออาตีละอัลละกุมตุรฮามูน ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาในพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ ท่านทั้งหลายจงตักวาจงยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแท้จริงเสบียงที่ดียิ่งในวันอาคิเราะห์คือการตักวาการยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ เราจะจะต้องชุกรต้องขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆนะครับที่พระองค์ยังได้ให้เรานั้นมีชีวิตนะยังมีลมหายใจแล้วก็มีสุขภาพที่ดีสามารถที่จะ อ่า ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายได้ไปไหนมาไหนได้นะครับไม่ได้เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับเพราะฉะนั้นให้เรานั้นได้ใช้โอกาสนี้นะครับที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับเราเนี่ยนะครับในการตอบรับพระบัญชาใช้ของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เต็มที่ นะครับนอกเหนือจากการที่เราจะขวนขวายทำมาหากินหาริสกีแล้วเนี่ยนะครับเราจะต้อง รักษาหน้าที่ของเราในฐานะที่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเมื่อถึงเวลาที่เรานั้นได้ถูกกำหนดให้ทำการละหมาดนะครับต้องรักษาหน้าที่ของเราในฐานะที่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็อย่าได้ปล่อยตัวปล่อยใจไปตามชัยฏอนนะเสียงกระซิบกระซาบของชัยฏอนเนี่ยแหละมันจะดึงเราให้ออกห่างจากคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันจะทำให้เรานั้นตกไปอยู่ในผู้ที่ละเมิดเป็นผู้ที่ฝ่าฝืนต่อต่อสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ห้ามเอาไว้นั่นเอง พี่น้องครับ ทุกวันนี้เราต้องต้องพยายามคิดนะครับตรึกตรองให้ดีนะครับว่า หลักอะกีดะห์หลักความเชื่อที่เรามีอยู่เนี่ยถูกต้องตามที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเอาไว้หรือไม่นะครับวิธีปฏิบัติอามัลอิบาดะห์นะครับเรื่องการ การปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ต่างๆที่เราได้กระทำเนี่ยถูกต้องตามแบบฉบับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือไม่นะครับอย่าได้นับถือศาสนาอย่างตามๆกัน นะครับเราต้องคิดนะครับต้องคิดนะครับ ถ้าเราศึกษาดูเราจะรู้นะครับว่ามุสลิมเนี่ยทุกวันนี้นะครับยุคสุดท้ายแล้วเป็นยุคสุดท้ายเขาเรียกว่าอาคิริสมันนะครับ มันมีการแบ่งแยกย่อยไปถึง มากมายท่านซุนบอกไว้ว่ายะฮูดีเนี่ยแบ่งกันถึงเจ็ดสิบเอ็ดจำพวกนัสรอนีเจ็ดสิบสองจำพวกแต่มุสลิมนี่เจ็ดสิบสามจำพวก นะครับมากกว่าเขาเลยนะ เพราะฉะนั้น ที่จะรอดคือจะพวกเดียวคือคือปฏิบัติตามอัลกุรอานและก็สุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองนะขอใช้คำนี้คือเพื่อปฏิบัติตามสุนนะตามแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะแล้วผู้ที่ยืนหยัดปฏิบัติตามอัลกุรอานตามที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้นั่นเองนะครับในซูเราะห์อัลอันอามนะครับ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเรานะครับว่ากอรยากุมบะซอยรุมิรอบบิกุมนะ แท้จริงบรรดาหลักฐานจากพระเจ้าของพวกเจ้านั้นได้มายังพวกเจ้าแล้ว นะครับ อันนี้เป็นการยืนยันนะครับว่าหลักฐานจากพระเจ้าก็คืออัลกุรอานนั่นเองที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ได้ได้มอบให้นะครับได้วะฮีมาให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาบอกกับเรานั้นบอกว่า ได้มายังพวกเจ้าแล้วนะครับฟะมันอับซรฟะลินัฟซิฮินะครับดังนั้นผู้ใดที่มองเห็นก็ย่อมได้แก่ตัวของเขา ใครที่มองเห็นก็คือเข้าใจ เชื่อแล้วก็ศรัทธา นะ ศึกษาให้เข้าใจเชื่อแล้วก็ศรัทธานะตรงนี้ นะเขาบอกว่าผู้ใดอัลลอฮ์บอกว่าผู้ใดที่มองเห็นนั้น ก็ย่อมจะได้แก่ตัวของเขา ผลบุญความดีงามก็จะได้กับตัวเขาเองเขามองเห็นสัจธรรม นะครับมองเห็นประโยชน์ที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวของเขาเขาเชื่อแล้วเขาก็นำไปปฏิบัตินะครับไม่ใช่เชื่อแล้วทิ้งไปนะเชื่อแล้วเอาไปปฏิบัติด้วย นะครับแล้วอัลลอฮ์บอกอย่างนะครับว่าว่ามันว่ามันว่ามันอามิยาฟาอะลัยฮานะครับ และผู้ใดมองไม่เห็นก็ย่อมเป็นภัยกับตัวของเขาเอง นะ ใครที่มองไม่เห็นคือไม่เชื่อ แล้วก็ไม่ยอมศรัทธา นะบอกว่านี่เป็นอัลกุรอานนะเป็นดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะเป็นสิ่งที่มาจากอัลลอฮ์อันนี้เป็นสุนนะของท่านรอซูลเป็นสิ่งที่เราจะต้องเชื่อแล้วก็นำมาปฏิบัติมาปรับปรุงแก้ไข ถ้าการปฏิบัติของเราไม่ตรงตามแบบฉบับท่านนบีเราก็ปรับปรุงแก้ไขซะเปลี่ยนให้เหมือนกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับทั้งในเรื่องอะกีดะห์ในเรื่องความเชื่อแล้วก็ในเรื่องอิบาดะห์ในเรื่องการปฏิบัติอามัลต่างๆไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับแต่ถ้าเรายังเอาคำครูเอาคำของอุลามะมาเป็นตัวตั้งเนี่ยนั่นแหละครับมันจะเป็นเรื่องยากเราถอนตัวไม่ขึ้น นะครับถอนตัวไม่ขึ้น ไม่ใช่หมายความว่าสิ่งที่ครูหรืออุลามะพูดนั้นจะไม่ถูกเราจะต้องพิจารณาด้วยถ้าคำพูดของครูและอุลามะนะไปขัดแย้งกับสุนนะของท่านรอซูลให้เราเอาถือเอาสุนนะของท่านรอซูลนั้นเป็นหลัก บรรดา มัซฮับทั้งสี่ก็พูดเอาไว้อย่างชัดเจนแต่ฟัตวาของเขาไปขัดแย้งกับกิตาบุลลอฮ์และสุนนะเนี่ยเอาฟัตวาของเขาเนี่ยโยนทิ้งไป อย่าปฏิบัติตามเด็ดขาดเลยแล้วให้หันมาปฏิบัติตามสุนนะของท่านรอซูลให้หันมาปฏิบัติตามอัลกุรอานตรงเนี้ยเป็นเรื่องที่เรานั้นจะต้องเข้าใจด้วย นะครับ ก็แสดงว่า อาอิมะทั้งหลายเนี่ยเขาก็ยอมรับในกิตาบุลลอฮ์และก็สุนนะ แต่ถ้าหากมันมีบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องที่เขาฟัตวาไปแล้วมันสวนทางกับอัลกุรอานและก็สุนนะเนี่ยเขาบอกให้เราทิ้งไป แต่หลายคนนั้นก็ไม่ยอมทิ้งนะก็ยังยึดติดผูกอยู่อย่างนั้นนะครับอัลลอฮ์บอกว่าผู้ใดมองไม่เห็นก็ย่อมเป็นภัยแก่ตัวของเขา คือไม่เชื่อไม่ศรัทธา ยังเห็นสิ่งอื่นดีกว่าอัลกุรอานสิ่งอื่นดีกว่าดำรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดีกว่าการปฏิบัติตามสุนนะของท่านรอซูลแล้วแล้วก็นะครับอัลลอฮ์บอกย่อมเป็นภัยแก่ตัวของเขาเองนะครับวะมานะอะลัยกุมบิฮะฟีซและฉันไม่ใช่เป็นผู้พิทักษ์รักษาพวกเจ้า นะครับอัลลอฮ์บอกอ่าอ่าว่าท่านรอซูลนั้นเป็นแค่ผู้ที่มีหน้าที่ประกาศให้ทราบเท่านั้น นะไม่ได้เป็นผู้พิทักษ์รักษา ใครที่ปฏิเสธศรัทธานะรอซูลก็ช่วยไม่ได้ นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เรานั้นจะต้องระมัดระวังเพราะนั้นทุกวันนี้ถ้าใครดู ดูเฟซนะครับก็จะมีคำพูด ขึ้นมาเลยนะมีอุลามะ บางคนบางกลุ่มนะครับบอกว่าถ้าท่านนบีไปทางขวา อุลามะไปทางซ้ายเราก็ต้องทำตามอุลามะ นี่เป็นคำพูดของคนที่ที่สิ้นคิดนะครับขาดสติ ตะกับบรนะครับ เป็นเรื่องที่เรานั้นจะต้องออกให้ห่างนะอย่าได้ซึมซับแล้วอย่าได้เอาไปใช้อย่างเด็ดขาดเลยนะมาเห็นคำของอัลเลาะห์คำของรอซูลเนี่ยเป็นรองนะ ศาสนานั้นเป็นของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนั่นเองเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ที่เรานั้นจะต้องต้องระมัดระวังนะครับถ้าเราเสพสื่ออะไรเข้าไปหรือไปดูข้อมูลจากตำรับตำราอื่นจากอัลกุรอานและสุนนะห์ต้องระวังให้ดีต้องพินิจพิเคราะห์ก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบรับเลยนะครับเพราะฉะนั้นความรู้ต่างๆที่เราได้รับมาเนี่ยเราต้องมาพินิจพิเคราะห์ดูว่ามันขัดแย้งกับอัลกุรอานไหมขัดแย้งกับสุนนะของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือไม่ถ้าขัดแย้งเนี่ยโยนทิ้งไปเลยนะอย่าเอามาอย่าเอามาเป็นประเด็นเลยตรงนั้นนะครับ เพราะเราบอกไว้นะครับว่าอัลยามาอักมันตุละกุมดีนะกุมวะอัตมัมตุอะลัยกุมเนียมะตีวะรอดีตุละกุมุลอิสลามะดีนานะครับพระองค์อัลลอฮฺได้บอกเอาไว้นะครับบอกว่าอย่างชัดเจนเลยนะครับบอกไว้ว่ายังไงบอกว่าวันนี้ก็คือหมายถึงวันที่ ท่านรอซูลทำฮัจญ์ครั้งเดียวแล้วก็ครั้งสุดท้ายในชีวิตของท่านนะครับที่อาราฟะห์นะครับ วันนี้ข้าได้ให้สมบูรณ์แก่พวกเจ้าแล้วซึ่งศาสนาของพวกเจ้า นะอัลยาบะอักมันตุลกุมดีนะกุมวะอัตมัมตุอะลัยกุมเนียมะตีนะครับและ ข้าได้ให้ครบถ้วนแก่พวกเจ้าแล้วซึ่งความกรุณาเมตตาของข้า นะ อัลลอฮ์ได้ให้ครบถ้วนทุกอย่าง ให้มุสลิมสามารถเข้ายึดนครมักกะห์นะสามารถที่จะการเผยแพร่ศาสนาได้นะครับ สามารถที่จะ สามารถที่จะสั่งสอนชี้ชวนคนให้เขาให้รู้จักอิสลามแล้วก็เข้ารับอิสลาม นะเพราะเป็นวันที่อัลลอฮ์ได้ให้ศาสนานั้นสมบูรณ์แล้วเพราะฉะนั้น หลังจากนี้มันจะไม่มีอะไรที่จะมาที่จะมาเพิ่มเติมอีกไม่มีนะครับ วะรอดีตุละกุมุลอิสลามาดีนาและ ข้าก็ได้เลือกให้อิสลามนั้นเป็นศาสนาแก่พวกเจ้า เห็นไหมครับว่าอิสลามอันนั้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้เลือก เลือกให้เป็นศาสนาของบ่าวของพระองค์เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องน้อมรับนะครับน้อมรับอิสลามตามอัลกุรอานแล้วก็ตามสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับไม่ใช่อิสลามตามแบบของ ผู้ผู้รู้บางท่านนะครับที่มาต่อมาเติมมาเพิ่มมาแต่งนะจนกระทั่งมันกลายพันธุ์มาในยุคนี้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นค้นหาให้เจอนะครับว่าอิสลามที่แท้จริงนั้นคืออะไรอย่างไรปฏิบัติอย่างไรเชื่ออย่างไร เราจะรู้ได้ก็จากอัลกุรอานแล้วก็จากสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเอง นะครับพี่น้องอันนี้เป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องระมัดระวังให้ดีนะครับไม่ใช่เรารับความรู้อะไรมาแล้วเราก็เสพเอาไปหมดยึดเอามาปฏิบัติเลยไม่ได้ ต้องเลือกนะครับต้องแยกแยะให้ดีนะครับ อีกอายะห์หนึ่งนะครับในสุเราะห์อัลมาอิดะห์นะครับอายะห์ที่หนึ่งร้อยห้านะครับอัลลอฮ์บอกกับเรานะครับว่า ยาอัยฮัลลซีนาอามานูอะลัยกุมอันฟุสกุม บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย พูดถึงมุมินผู้ศรัทธานะคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วนะคนที่เชื่ออัลลอฮ์แล้วนะนะครับอะลัยกุมอันฟุสกุมจำเป็นเหลือเกินแก่พวกเจ้าในการป้องกันตัวของพวกเจ้า ป้องกันอะไรฮะป้องกันจากการกระทำที่ฝ่าฝืนบทบัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ป้องกันจากการที่เรานั้นไปยึดเอาสิ่งอื่นนอกเหนือจากอัลกุรอานและก็สุนนะของท่านรอซูลมาปฏิบัติ นะครับ อันนี้เราเป็นเป็นอะไรที่เรานั้นจะต้องต้องคิดนะครับต้องคิดที่ผ่านมาถ้าเราไม่ได้รับรู้อัลกุรอานนั้นเราอาจจะไม่ได้คิดแต่วันนี้เราได้รับรู้แล้วนะครับอัลลอฮ์บอกกับเราว่าจำเป็นเหลือเกินแก่พวกเจ้าในการป้องกันตัวของพวกเจ้า นะครับคือป้องกันเราเนี่ยไม่ให้กระทำการอะไรที่เป็นการฝ่าฝืนบทบัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามอย่าเข้าไปทำ นะเหมือนที่อัลลอฮ์บอกว่าว่ามาอาตากุมุรอซูลุฟะคูซูฮุสิ่งใดที่ท่านรอซูลนำมาบอกพวกเจ้านั้น พวกเจ้าจงรับมันมาแล้วก็มาปฏิบัติว่ามานะฮากุมอันฮูฟันตะฮูและสิ่งใดที่รอซูลห้ามพวกเจ้านั้นพวกเจ้าจะออกให้ห่าง อันนี้ต้องวิเคราะห์อะไรสำคัญโดยเฉพาะในเรื่องบิดอะห์เนี่ยท่านรอซูลห้ามเอาไว้แล้วให้ออกห่าง นะอย่าเข้าไปเกี่ยวข้องเราก็ต้องออกให้ห่างไม่ต้องไปวิเคราะห์เลยว่าอันนี้เป็นฮัสนะอันนี้เป็นบิดอะห์ดอลาละเป็นฮัสนะถ้าเป็นบิดอะห์แล้วออกให้ห่างเลยแต่ในเรื่องของศาสนา หันมาดูรูปแบบการปฏิบัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นหลักนั่นคือซุนนะห์แบบอย่างที่เราน่าจะต้องต้องเอามาปฏิบัตินั่นเองนะอัลลอฮ์บอกกับเราว่าจำเป็นเหลือเกินกับพวกเจ้าในการป้องกันตัวของพวกเจ้านะครับอัลลอฮ์บอกนะครับว่าลายัดุรุกุมมันดอลละอิซะฮตะไดตุมนะ ผู้ที่หลงผิดไปแล้วนั่นน่ะนะ จะไม่เป็นอันตรายแก่พวกเจ้า เมื่อพวกเจ้ารับคำแนะนำเอาไว้ ใครที่เราบอกเขาแล้วเขาไม่เชื่อ เราบอกเราเตือนเขาไม่เชื่อ เอาก็เป็นเรื่องที่เขาต้องรับผิดชอบตัวเองเหมือนที่เราบอกไว้สักครู่นี้ครับว่า หลักฐานจากพระเจ้าได้มาแล้วนะครับใครมองเห็นก็จะได้ประโยชน์กับเขา นะใครที่มองไม่เห็นก็คือไม่เชื่อ เขาก็จะถูกลงโทษนั่นเอง นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ที่อัลลอฮ์บอกไว้นะครับว่าอ่า ผู้ที่หลงผิดไปน่ะจะไม่เป็นอันตรายแก่พวกเจ้าเขาไม่สามารถจะให้คุณให้โทษอะไรกับเราได้เลยในเมื่อเราบอกเขาแล้วแต่ถ้าเราไม่บอกสิพี่น้องอันนี้เป็นเรื่องที่ที่น่าเป็นห่วงโดยเฉพาะในครอบครัวเราเนี่ยนะภรรยาเราก็ดีลูกเราก็ดีความเชื่อถูกต้องตามที่ท่านนบีสอนเอาไว้หรือไม่บางคนสามีเชื่ออย่างหนึ่งภรรยาเชื่ออย่างหนึ่งลูกเชื่ออีกอย่างหนึ่ง นะแล้วอยู่กันได้ยังไง ก็อยู่กันไปมะระอีกันไปอย่างเงี้ยนะพอจบชีวิตไปตายไปทีนี้ยุ่งละ จะทำยังไง นะ จะทำตามซุนนะห์หรือจะไปทำตามที่เคยทำมานะ มันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากเพราะนั้นวันนี้เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยเราเคลียร์ซะ นะเคลียร์ซะ ในครอบครัวเราต้องเชื่อให้ถูกต้องแล้วก็ให้เหมือนกัน นะ ให้เข้าใจให้ถูกต้องแล้วก็ปฏิบัติให้ถูกต้อง นะครับอัลลอฮ์บอกผู้ที่หลงผิดไปแล้วนั้นนะจะไม่เป็นอันตรายแก่พวกเจ้าเมื่อพวกเจ้านั้นรับคำแนะนำเอาไว้ถ้าเราได้รับฮิดายะห์ได้รับคำแนะนำไว้แล้วเราก็ปฏิบัติแล้วเราก็บอกกล่าวนะให้ลูกให้ภรรยาของเราให้ญาติสนิทมิตรสหายของเราได้รับรู้แล้วก็เชื่อแล้วก็ปฏิบัติด้วย เพราะศาสนาก็คือการตักเตือนกันอัดดีนุนนะซีฮะ นะศาสนานั้นคือการให้การตักเตือนต้องบอกกล่าวนะ ให้ได้เข้าใจว่าอันนี้เป็นอัลกุรอานนะอันนี้เป็นสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ได้ปฏิบัติเอาไว้ให้เราปฏิบัติตามนั่นเองนะครับอัลลอฮ์บอกนะครับว่าอิลลัลลอฮิมารญิอุกุมญามีอา นะครับอย่างอัลลอฮ์นั้นคือการกลับไปของพวกเจ้าทั้งหมด นะครับ พวกเราทั้งหมดทุกคนเนี่ยแหละจะต้องกลับไปพบกับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับต้องกลับไป ไม่วันใดก็วันหนึ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ยังมีเวลาอยู่ ด้วยพระเมตตาแห่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายังให้เรามีชีวิตอยู่มีลมหายใจอยู่พี่น้องเราหลายคนได้ล่วงหน้าไปแล้ว นะครับที่เคยมาละหมาดกับเราล่วงหน้าไปแล้ว ยังเราเท่านั้นเอง จะต้องติดตามเข้าไปเร็วๆนี้นะครับ บางทีอาจจะเป็นเวลาสุดท้ายที่เราได้ละหมาดก็ได้ก็เป็นได้ วันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายที่เรามีชีวิตอยู่ในดุนยาก็เป็นได้ นะครับเพราะนั้น ใช้เวลาให้มันเป็นประโยชน์ให้มากที่สุดในการตอบรับพระบัญชาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺบอกว่าอย่างอัลลอฮฺเท่านั้นคือการกลับไปของพวกเจ้าทั้งหมด เราจะต้องกลับไปพบกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะแล้วอะไรจะเกิดขึ้นฟะยุนับบิอุกุมบิมากุนตุมตะอามาลูนและพระองค์ก็จะทรงบอกแก่พวกเจ้าทั้งหลายในสิ่งที่พวกเจ้ากระทำกัน นี่แหละคือสิ่งที่จะเกิดขึ้น พระองค์จะบอกกับเราว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันถูกหรือมันผิด นะ ถ้าผิดเราก็ต้องถูกลงโทษ เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สติปัญญามาแล้วให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาปฏิบัติเป็นตัวอย่างเอาไว้แล้ว บางคนก็ยังไม่ยอมรับอีกยังอวดดื้อถือดีอีก แค่นบีมาปฏิบัติให้เป็นแบบอย่างเอาวะฮีของอัลลอฮ์มาให้พวกเรานี่ยังไม่เพียงพออีกหรืออย่างไรนะครับต้องมาต่อมาเติมมาเสริมมาแต่งในศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องต้องระมัดระวังเพราะฉะนั้นสิ่งอะไรก็ตามที่เป็น พระบัญชาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นแบบอย่างเป็นซุนนะห์เป็นแบบฉบับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นให้เรารับเอามาแล้วก็ปฏิบัตินะครับแล้วก็ ปฏิบัติด้วยความกระตือรือร้นนะครับไม่ใช่เฉยเมยนะครับเหมือนที่เราบอกว่าจำเป็นแก่พวกเจ้าในการป้องกันตัวพวกเจ้านะคือนอกจากที่จะไม่ทำผิดไม่ทำชั่วไม่ทำสิ่งที่เป็นมุอ์ซิยะห์เป็นบิดอะห์แล้วเนี่ยก็จะต้องกระตือรือร้นด้วยในการกระทำความดี นะครับในการขวนขวายตะเกียกตะกายในการสะสมอามันต่างๆนะครับที่จะไปใช้ในวันอาคิเราะห์นั่นเองเหมือนที่เราบอกนะครับฟัสซาบิกุลไครอตนะครับและพวกเจ้าทั้งหลายนั้นจงแข่งขันกันนะจงเร่งรีบกันในเรื่องของการทำความดี นะอย่าได้เมินเฉยเพราะเราไม่รู้นะครับว่าเวลาของเรานั้นจะเหลืออีกมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะบางคนคิดว่าอายุยังไม่มากก็อยู่ไปก่อน นะครับละหมาดเอาไว้ที่หลัง ยังหนุ่มยังแน่นอยู่อันนี้เป็นความคิดที่ผิด ผิดเพราะฉะนั้นใช้เวลาที่เหลืออยู่เนี่ยนะครับในการตอบรับพระบัญชาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เต็มที่นะครับในการรักษาอามานะห์ของเรารักษาหน้าที่ของเราในการที่เรานั้นเป็นบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเราอย่าได้ลุ่มหลงอย่าได้คิดว่าเราจะอยู่ในดุนยานี้อีกนานนะครับ การที่เรามามีชีวิตดุนยาเนี่ยเป็นเป็นการทดสอบจากพระอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นเลยนะครับเรา เราได้ทรัพย์สินนะครับแต่เราต้องทิ้งอามันของเรา เราต้องทิ้งภาระหน้าที่ที่อัลเลาะห์ตะอาลาบอกให้กับเราบางคนนี่ไม่เอาเลยนะนะครับเรื่องละหมาดนี่ไม่เอาเลย ไม่สนใจเลยแต่มุสลิมบางคนก็ไม่คุมฮิญาบเลย นะทำแต่งานอย่างเดียวนะบางคนเป็นสาวออฟฟิศเนี่ยทำแต่งานอย่างเดียวไม่สนใจเรื่องละหมาดเอาไว้ทีหลัง อันนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงนะครับถ้าลูกใครหลานใครมีอยู่แบบนี้ก็ต้องบอกต้องเตือนกันนะครับก็ขอให้เราทั้งหลายนั้นได้ยืนหยัดในการรับใช้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับท่านรอซูลบอกเรานะครับว่ามันอะฮยาบิซุนนะตีฟะกอดอะฮับบะนี ใครก็ตามที่ฟื้นฟูแบบฉบับของฉันฟื้นฟูสุนนะห์ของฉันเท่ากับเขานั้นรักฉัน งั้นการรักท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นไม่ใช่จัดงานเมาลิดนะพี่น้อง คือการทำตามแบบฉบับของท่านรอซูล นะในเรื่องอะกีดะห์ความเชื่อก็ต้องเชื่อเหมือนท่านรอซูลในเรื่องอิบาดะห์การปฏิบัติก็ต้องปฏิบัติให้เหมือนท่านรอซูล นะ จะเป็นเรื่องละหมาดจะเป็นเรื่องซะกาตจะเป็นเรื่องการแต่งงานเป็นเรื่องการเกิดการตายอะไรต่างเราจะต้องศึกษาให้รับรู้นะรอซูลบอกว่าใครที่ฟื้นฟูสุนนะห์ของฉัน เท่ากับเขานั้นรักฉันว่ามันฮับบะนีกานะมาอีฟิลญันนะใครที่รักฉันเขาจะได้อยู่ร่วมกับฉันในสวงสวรรค์ นี่คือคำมั่นสัญญาจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับยังไม่พอนะครับอัลลอฮ์ก็ยังบอกอีกนะครับว่าวะมายะรุรอซูลฟะกอดอะตออัลลอฮ์ใครที่เขาปฏิบัติที่เขาจงรักภักดีต่อท่านรอซูลเนี่ยเท่ากับเขาจงรักภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าเรามองในมุมกลับถ้าเราเป็นปฏิบัติกับท่านรอซูลไม่ปฏิบัติสุนนะห์ของท่านรอซูลเท่ากับเราเนี่ยไม่ได้จงรักภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลย เพราะฉะนั้นการกระทำเนี่ยมันจะเป็นเครื่องชี้เจตนาของเรานั่นเอง นะครับ อัลลอฮ์บอกอีกนะครับว่ากุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนียุฮิบกุมุลลอฮ์วะยักฟิรละกุมซุนูบะกุม มุฮัมมัดจงประกาศเถอะใครที่เขารักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะให้เขาปฏิบัติตามปฏิบัติตามฉันหมายถึงให้ปฏิบัติตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั่นแหละคือหลักฐานที่ว่าเขารักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็คือการปฏิบัติตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองนะยุฮบิบกุมุลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะรักเขาจะรักพวกท่าน นะวะยักฟิรละกุมซุนูบะกุมแล้วก็จะอภัยโทษในความผิดต่างๆให้กับพวกท่านด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่คุ้มค่ามากเพราะนั้นมันถึงเวลาแล้วครับพี่น้องนะที่เรานั้นจะต้องหันมาปรับปรุงอ่าอะกีดะห์ของเราปรับปรุงการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ต่างๆของเรานั้นให้สอดคล้องให้เหมือนกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ก็ต้องกระทำต้องกระทำด้วยความกระตือรือร้นนะครับอย่ากระทำแบบอ่าแบบละเลยเฉยเมยหรือเย็นชาต้องเร่งรีบนะครับต้องกระทำด้วยความจริงจังนะอย่าได้กระทำแบบ เสียไม่ได้ เพราะนั่นหมายถึงเรานั้นกำลังปล่อยเวลาให้มันผ่านไปโอกาสของเรานั้นมันเหลือน้อยลงทุกทีแล้วนะครับก็ขอดุอาให้เรานั้น ได้เป็นบ่าวที่จงรักภักดีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ยืนหยัดในการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ต่างๆนะครับในศาสนาของพระองค์อย่างถูกต้องแล้วก็ยืนหยัดในการจงรักภักดีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับตราบเท่าที่ลมหายใจของเรา สุดท้ายในดุนยาของเราจะเกิดขึ้นนั่นเองก็ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับอะกูลุกอลีฮาซาฟัสตักฟิรุลลอฮ์ซีมาลีวะละกุมริซาลิมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตักฟิรุฮูอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิกะซีรันตัยยิบันบารักัมฟีฮิกะมายุฮิบบุร็อบบุนาวะยัรฎออัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิวะซัลลัมตัสลีมันกะซีรออัมมาบะดุฟะยาอัยยูฮันนัสอิตตักุลลอฮ์อินอัฮซะนัลหะดีซิกิตาบัลลอฮ์วะคอยรัลฮัดญิฮัดญิมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะชัรรัลอุมูรมุฮดะซาตุฮาวะกุลลบิดอะตินฎอลาละฮ์ วะอะลัยกุมบิลญะมาอะห์ฟะอินนะอิลลอฮิมะอัลญะมาอะห์วะมันชัสซะชัสซะฟินนาร อินนัลลอฮุมะลาอิกะตุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนาอามานุศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวัรฎัลลอฮุมะอันิลอารบะติลคุลฟาอิรรอชิดีนวะอันอาลีวะอัศฮาบีอัจมาอีนวะอานิตตาบิอีนะตาบิฮิมบิอิห์ซานินอิลายามิดดีนวะอันนามาฮุมบิอัฟฟิกะวะอิห์ซานิกะยาอัรฮัมรรอฮิมีนอัลลอฮุมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนอัลลอฮุมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะซิลชิรกะวัลมุชริกีนวะดัมรวะดัมบิรอาดาอัดดีน ร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกีนาอะซาบันนารอิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮะยะมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอิตาซิลกุรบาวะยันฮาอันิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนฟัซกุรุลลอฮะลซีมยะซกุรุกุมวัชกุรูอะลานิอามิยะซิรกุมวะลาซิกรุลลอฮิอักบัรวัลลอฮุยะอ์ละมุมาตัศนะอูนอะกิมิสศอลา